พี่ๆน้องๆนะครับท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพทุกท่านได้มีโอกาสได้เสนอและข้อเสนอเหล่านี้ก็จะถูกประมวลเข้าสู่ ของฝ่ายบริหารนะครับที่เราจะไปนำไปใช้เป็นประโยชน์นะครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานในทางการเมืองอย่าอ่อนนะครับ แข็งต้องแข็ง พรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์ ยี่สิบสอง ปี ผมมาจากความว่าใหม่กับจาตุรนต์ฉายแสงมากับท่านอยู่กับนายใหญ่ ก็อยู่มาตลอดสร้างกันมา เราไม่ได้แพ้ ใครนะครับ เราแพ้ในเขตเลือกตั้ง ผมไม่เห็นด้วย ในการที่ เราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียง เขาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเราจะไปยอมเขาทุกเรื่องทุกหลัก แน่นอนทุกพรรคการเมืองที่หาเสียงเลือกตั้ง ไม่มีพรรคใดที่ได้คะแนนเสียงเกินสองร้อยห้าสิบ จึงมีศักดิ์ศรีเท่ากัน แต่ว่าในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายทั้งปวงนี้ก้าวไกลเขาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแน่นอนประเพณีให้เขาเป็นฝ่ายบริหารไป อันนี้ผมเห็นด้วยทุกคนเห็นด้วย สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยความจริงใจ แต่ไม่ใช่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเมื่อได้บริหารแล้วคุณจะหาวเอาเดือนเอาดาว เกิน พลังที่ตนเองมีในหน้ากระดาน จะมาหาวเอาเดือนเอาดาวมาเอาประธานสภาไปด้วยนี่ผมว่ามันจะง่ายเกินไป ไม่ได้เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตาเลย ผมจึงออกมาสตาร์ทเครื่องเรื่องนี้โดยไม่ได้นัดหมายใคร คือตรงไปตรงมาไม่มีอคติ ไม่ได้สู้เพื่อตัวเองจะเป็นประธานสภา แต่สู้เพื่อให้เพื่อไทยยิ่งใหญ่ ไม่ใช่ลูกน้องของพรรคการเมืองใด
ณ ห้วงสถานการณ์การเมืองแบบนี้ ตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญ ดังนั้น เราฝากความหวังให้พรรคอันดับหนึ่งและพรรคอันดับสองต้องคุยกันให้จบ นะคะ แล้วก็เสียสละ เพื่อส่วนรวม เพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติจริงๆ แล้วตกลงกันให้จบ ถ้าไปโหวตแข่งกันเมื่อไหร่ จบนะคะ ฝ่ายประชาธิปไตยจบแน่นอน